ชมรมเสียงสตรีแห่งประเทศไทยนะคะเรียกร้องให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนลาออกจากตำแหน่งค่ะเนื่องจากไม่ทำหน้าที่ปกป้องสิทธิสตรีขณะที่อดีตสสรก็เรียกร้องให้มีการสรรหาปปช.ใหม่นะคะเนื่องจากว่าไม่ได้รับการโปรดเกล้าจึงไม่มีความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งค่ะ การแถลงข่าวประจำสัปดาห์เมื่อวานนี้นะคะนายคณินบุญสุวรรณทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้แจงผ่านสังคมออนไลน์ว่าปปช.ได้รับแต่งตั้งอย่างถูกต้องเพราะเป็นไปตามคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ที่เกิดจากการรัฐประหารในปี 2549 โดยนายคณินเห็นว่าคำชี้แจงดังกล่าวเป็นการตอบไม่ตรงคำถามเพราะประชาชนส่วนใหญ่ต้องการทราบว่าปปช.ได้รับการโปรดเกล้าหรือไม่ และเห็นว่าการที่คปค.งดใช้บทบัญญัติในการสรรหาแต่ไม่ได้งดใช้ในเรื่องของการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง ดังนั้นเมื่อไม่ได้รับการโปรดเกล้าก็ไม่ถือว่าได้รับการแต่งตั้งจึงเสนอให้ปปช.ลาออกและเข้าสู่กระบวนการสรรหาใหม่
คำถามก็คือถามว่าท่านได้รับการโปรดเกล้าหรือเปล่า ท่านไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับ ท่านตอบแต่เพียงว่า ตามคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย ท่านได้รับแต่งตั้งมาโดยถูกต้องตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 19 ดังกล่าวนี้ นะฮะทีนี้ไปดูนะครับประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ประกาศข้อ1นะครับ ให้งดใช้บังคับเฉพาะบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการสรรหา นะครับ แต่ไม่ได้งดใช้ บทบัญญัติที่เกี่ยวกับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนะครับ ให้งดใช้เฉพาะในเรื่องของการสรรหาพูดง่ายๆก็คือไม่ต้องสรรหา แต่ว่าไม่ได้งดใช้ ในเรื่องของการ โปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนะครับ
ส่วนทางด้านของชมรมเสียงสตรีแห่งประเทศไทยซึ่งนำโดยนางลดาวัลย์วงศรีวงศ์แถลงการเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงแก่สตรีเนื่องในวันสตรีสากลนะคะโดยเห็นว่าสตรีในสังคมไทยถูกเหยียดหยามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เป็นหนึ่งในเหยื่อของการดูถูกเหยียดหยามเช่นกันทั้งที่เป็นถึงผู้นำของประเทศ รวมถึงเรื่องการควบคุมตัวร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภัควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยกาดม็อบประชาธิปัตย์หรือการเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรอดีตภริยาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิสตรีและสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนแต่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกลับไม่แสดงท่าทีใดๆจึงควรลาออกจากตำแหน่งแล้วเปิดโอกาสให้คนที่เหมาะสมเข้าไปทำหน้าที่
สตรีไทยทุกคนก้าวเดินเข้าสู่การเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติ แต่ทำไมถึงมีการดูถูกด่าทอ เสียดสีใส่ร้าย เพื่อดิสเครดิต นายกรัฐมนตรีสตรีคนแรกของประเทศไทย พวกเราเป็นองค์กรเล็กๆ พยายามออกมาปกป้อง พยายามออกมาประณามผู้ที่มีความประพฤติแบบนั้นต่อผู้นำสตรีของเรา ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อผู้นำสตรีของเราซึ่งเป็นสตรีเพศ และยังมีการข่มขู่คุกคามสตรีทำร้ายร่างกายและจิตใจต่อสตรี ทำลายภาพลักษณ์ของสตรีไทย ทำลายสิทธิเสรีภาพของสตรี
ชมรมเสียงสตรียังเรียกร้องให้กกต.จัดการเลือกตั้งให้ครบทุกเขต เพื่อให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว และขอให้กำหนดวันเลือกตั้งสสเขตที่ยังเหลืออยู่ วันเดียวกับวันเลือกตั้งวุฒิสภาเพื่อประหยัดงบประมาณค่ะ